สวัสดีปีใหม่ค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาพูดถึงทริปแรกของปีกันค่ะ
ทริปนี้เป็นทริปแรกของปีเลยนะคะ แต่ว่าปรากฏว่าทริปแรกของปีของเราก็เจอเรื่องน่าตื่นเต้นซะแล้ว
ใช่
คือจริงๆอ่ะพวกเราสองคนเดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อน พวกเราจอง ตั๋วไปกับกรุงเทพฟุกุโอกะ
กัวกะ
โดยสายการบิน สิงคโปร์แอร์ไลน์ก็จะแวะ transit เครื่องที่สิงคโปร์ จริงๆเราก็ plan เวลาไว้อย่างดีเลยนะว่าเราออกจากที่สุวรรณภูมิอ่ะ
สองทุ่ม
ตอน 2 ทุ่มแล้วเราก็จะมาถึงสิงคโปร์ประมาณแบบ5 ทุ่ม5 ทุ่มครึ่ง เราจะมีเวลาต่อเครื่อง 1.50 ชั่วโมง เสร็จแล้วเราก็ ต่อเครื่องจาก ชางฮีเนาะที่สิงคโปร์ไปที่สนามบินฟุกุโอกะ
กัวกะ
เสร็จแล้วเราสองคนน่ะก็อยากเจอหิมะใช่ไหมเราก็แบบว่าโอเคงั้นเดี๋ยวเรา
ต่อ
ต่อเครื่องในประเทศอะจากฟุกุโอกะไปลงที่ซัปโปโรกัน
อืม
ปรากฏว่าการเดินทางจริงตอนแรกอะเครื่องบิน ก็ออกตรงเวลาดีนะ
ใช่
แต่พอออกไปได้แค่ประมาณแบบครึ่งชั่วโมงอะเราก็ได้ยินเสียงแอร์
ตะโกนเนาะ
ตะโกนอยู่ข้างหลังเราก็นึกว่าเอ๊ะเขาพูดอะไรเขาก็แบบ
เขาเป็นอะไรเขาทะเลาะอะไรกันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
เขาอะไรเขาก็ sir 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 อะไรเงี้ยเราก็เลยหันไปดูปรากฏว่าพอแค่หันไปดูเท่านั้นนะ เราก็เห็นเหมือนแบบแถวหลังที่นั่งถัดเราไปแค่สองแถวอะ มีเลือดออกอะ
ออกปากทะลักแมสออกมาเลยอ่ะ
คือเขาใส่แมสอยู่ใช่ไหมแล้วเลือดอะมันออกแบบออกเยอะมากอะ
อืมก็ เยอะ เปื้อนหมดเลยอ่ะ
เปื้อนเต็มเต็มเสื้อเต็มอะไรอย่างเงี้ยไปหมดเลย เราก็แบบเฮ้ยเราไม่เคยเจอมาก่อนเลยอะทุกทีเราเคยเห็นแต่หนังใช่ไหมที่แอร์เขาจะแบบ
ประกาศเรียกหาใครเป็นหมอบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ แอร์อันเนี้ยเขาก็ทำเหมือนกันก็คือเขาก็ตะโกนแบบ
ก็ตะโกนเรียกอยู่หลายครั้งเหมือนกันนะ
ใช่เขาก็ตะโกนว่ามีในเนี้ยมีหมอไหมมีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็มีเหมือนผู้หญิงสองคนอ่ะเขาก็วิ่งมา
ใช่
แล้วแอร์ก็เหมือนไปเอาพวก
อุปกรณ์
กล่องปฐมพยาบาลหรืออะไรในแบบ ในเครื่องบินอ่ะแล้วก็มาปูแบบเอามาเปิดอ่ะอยู่ข้างๆเราคือเราไม่กล้าหันไปมองเลยนะเพราะว่าเลือดอ่ะมันเยอะมาก ก็ เขาก็ปฐมพยาบาลกันอยู่อย่างนั้นอ่ะตั้งแต่เกิดเรื่องนะก็มาเรื่อยๆเราก็ยังแบบ
อืม
เฮ้ยเขาจะเอายังไงเขาจะเอายังไงดีปรากฏว่าเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเครื่องบินมันเริ่มเหมือนแบบ ลดระดับอ่ะ
ไม่แล้วเราก็ดูตรงหน้าจอด้วยเอ๊ะทำไมมันวนเหมือนวนกลับมาที่กรุงเทพอีกรอบนึงอะไรเงี้ย
ใช่ คือสิงคโปร์แอร์ไลน์อ่ะหน้าจอเขาว่าจะมีเหมือนให้ดูได้ว่าเครื่องบินอ่ะมันไปทางไหนใช่ไหม เราก็เลยกดเข้าไปดูปรากฏว่าอ้าวเฮ้ยเขาย้อนกลับอ่ะคือขับไปได้สักประมาณ40 นาทีละ เขาย้อนกลับวกกลับมาที่สุวรรณภูมิ อีก40 นาทีก็คือใช้เวลา เนี่ยไปประมาณ40 นาทีแล้วก็กลับอีกประมาณ40 นาทีมาลงที่สุวรรณภูมิเพื่อให้ ผู้ป่วยอ่ะได้ลงไปรักษา ระหว่างที่เรากำลัง จะไปฟุกุโอกะ แล้วก็เรา transit เรา
มีฉุกเฉินอ่ะ
transit เครื่องที่สิงคโปร์ด้วยอ่ะ แล้วปรากฏว่าเครื่องเพิ่งออกจากกรุงเทพยังไม่ทันถึงสิงคโปร์เลย ประมาณครึ่งชั่วโมงมีผู้โดยสารไม่สบาย กัปตันก็เลยตัดสินใจวกเครื่องกลับไปที่ไทยอีกไปที่สุวรรณภูมิอีก แต่ flight เราอ่ะ จะต้องบินจาก
ช้าง
ชางฮีไปฟุกุโอกะ มีเวลาต่อเครื่องแค่ชั่วโมง50เองอ่ะ เราจะทันหรือเปล่า
ลุ้นมากอ่ะ
เพราะว่าหลังจากที่เราลงที่ฟุกุโอกะแล้วอ่ะ
แต่
เราต้องต่อเครื่องไปซัปโปโรด้วย
ใช่แต่เคสนี้ก็ด่วนมากเพราะว่าเลือดออกเยอะ
ทีนี้แบบ ใช่อันนี้เราเข้าใจเขาเลือดเขาออกเยอะมาก
ใช่
คือ เขาก็ควรรีบกลับไปรักษาแหละ กัปตันคงจะมองแล้วว่า ระหว่างบินกลับไทยอ่ะกับบินไปสิงคโปร์อ่ะ
กลับไปสิงคโปร์อันไหน เร็ว
ไทยน่าจะใกล้กว่า โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่าพวกเราจะ ยังไงต่อเนี่ย
ลุ้นอีกแล้ว
ของเราก็คือว่าเราอะต่อเครื่องหลายต่อไงสองต่อใช่ไหมเราก็เริ่มแบบสับสนแล้วทีนี้เริ่มแบบร้อนรนร้อนรนว่าเราจะเอายังไงดีเราก็ถามแอร์
กังวลแล้ว
เขามาเปิดกล่องปฐมพยาบาลอยู่ข้างๆว่าเออเออเราอะมีต่อเครื่องนะทำยังไงเขาก็เลยเหมือนแบบบอกว่า
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยว Singapore Airlines จะดูแลให้แต่เราก็บอกว่าอ้าวแล้วเราต่อเครื่องต่อนะเราไม่ได้ต่อเครื่องไปแค่ฟูกุใช่ไหมเรายังต่อเราต่อพีชแอร์ไปที่ซัปโปโร ทำยังไงเขาก็แบบเหมือนกับเดี๋ยวขอเคลียร์เรื่องผู้ป่วยคนนี้ก่อน
อืม
<coughs> เสร็จแล้วปรากฏว่าหลังจากเคลียร์เสร็จทุกอย่างเขาก็เลยบอกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวตอนที่
ลง
เขากลับก็คือลำเนี้ยพูดหลังจากที่ส่งผู้ป่วยออกไปแล้วอ่ะคุณไม่ต้องลง ให้รอเพื่อที่จะแบบกลับมาที่สิงคโปร์อีกครั้งหนึ่ง ผู้ประสบภัย ตอนนี้เรา วนกลับมาอยู่ที่สุวรรณภูมิ
ใช่ค่ะตอนนี้รอเครื่องออกอย่างเดียวเลย
ก็ รอเครื่องออก เขาก็มารับมีเหมือนแบบโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ย เอารถเข็นมารับ คนป่วยลงไปแล้ว เครื่องก็รอที่จะออกกลับไปชางฮีอีกครั้ง เราก็ถามแอร์ว่าทำยังไงดี เรามีเครื่องต่อไปที่ฟุกุโอกะ แอร์ก็บอกว่าโอ้มีหลายคนเลยที่เขาต่อไป
<laughs> ใช่
เดี๋ยวลงไปแล้วให้คุยกับ ground ว่าทำยังไงดี โอเค เป็นครั้งแรกในชีวิตเลยอ่ะ ที่เราเคยเจอเรื่องแบบนี้นะ
ใช่
ที่จะบอกว่าโช
ตื่นเต้น น่ากลัวด้วย
คไม่ดีก็ไม่ใช่หรอกเราว่ามันเป็นโชคดีที่ว่าเราอยู่บน full service นะ เราจะได้รู้ว่าแบบ Singapore Airlines เขา รับผิดชอบยังไงด้วยเราจะได้
ใช่ คอยดู
ก็ยังดีที่เป็น full service เราก็ยังอุ่นใจได้บ้าง เราก็ยังดีที่เป็น Singapore Airlines นะ เราก็ยังพออุ่นใจได้บ้าง เดี๋ยวมาดูกันว่าตอนต่อไปของเราจะเป็นยังไง หลังจากที่ถึงที่ชางฮีแล้วให้คุณถาม air ground นะ ว่าจะแบบ เออให้ทำอะไรให้ถาม ground เลยว่าทำยังไง ทีนี้โอเคเราก็ลุ้นนะ เราคิดว่าเผื่อแบบ เพราะว่า
ทันอะไร
เออเผื่อทัน เพราะทางฟุกุโอกะ จากชางฮีไปฟุกุโอกะจะใช้ประมาณ จะเครื่องอ่ะมันจะออกประมาณ 01:20ใช่ไหมเราคิดว่าเฮ้ยเผื่อกลับไปทัน มันไม่ทันเนาะเพราะเรามาถึงที่นี่อ่ะก็ประมาณ
อืม
02:00แล้วอ่ะเครื่องทางนู้นก็ออกไปก่อน
เครื่องออกไปแล้ว
ก็พอเราจะลงเครื่องแอร์เขาก็ย้ำอีกทีว่า you อย่าลืมไปคุยกับ ground นะเขาจะรออยู่ข้างล่างอะไรเงี้ย พอเราเดินออกมาจากเครื่องปุ๊บเราก็เห็นแบบมีคนมายืนรอ
เขาตั้งโต๊ะอะ
มีคนมายืนรออยู่ข้างหน้าเขาก็จะเขียน
แล้วก็
flight จริงๆอ่ะคนต่อ flight อ่ะ มีหลายที่นะ
หลายที่อืมใช่
ไม่ใช่แค่ไป ญี่ปุ่นก็จะมีไปไหนของเขาอเมริกาไปออสเตรเลียไปอะไรของเขาเขาก็จะเหมือนเขียนไว้เลยว่าแบบ
ไปเมลเบิร์น ใช่
flight เนี้ยให้แจ้งเขาเราก็เลยแจ้งว่าเนี่ยเราจะไปฟุกุโอกะเขาก็ชี้ไปมันก็จะมีโต๊ะเจ้าหน้าที่อยู่ เขาเหมือนพิมพ์ตั๋วใหม่อ่ะรอไว้แล้ว
ใช่ก็มีหลายคนนะที่ไปฟุกุโอกะเที่ยวเนี้ย
ใช่แล้วก็แต่ตั๋วใหม่ที่เขาพิมพ์รอไว้อ่ะคือตั๋วใหม่ที่ไป
ฮาเนดะ
โตเกียว <laughs> ลงสนามบิน
ไปลงที่ฮาเนดะ
ฮาเนดะ ไปโตเกียวรอบ 8 โมง8 โมงเช้าของอีกวันหนึ่ง เราก็แบบโอ้ยเราต้องไปฮาเนดะเหรอเราจะไปซัปโปโร <laughs> เราบอกเขาว่า เนี่ยก็หยิบเหมือนแบบ
จะไป
flight เขาดูว่าเนี่ยเราอะจองว่าจริงๆเราจองอยู่ที่นี่นะฟุกุโอกะจะไป
ที่เราจองอะเนาะ
ซัปโปโรเขาก็เลยบอกว่าโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรให้คุณอะเดินไปที่ transfer B คือเดินตรงไปจากที่เขาบอกเขาก็ชี้ๆแล้วเขาบอกว่ามันจะเขียนว่าแบบ transfer B ให้คุณไปติดต่อตรงนั้นว่าคุณจะมี flight ไป เขาก็เดินเดินคือนั่นแบบ มึนแล้วเริ่มมึนแล้ว 2:30 ตี 3อะไรประมาณนี้แล้วอะ แล้วเขาก็ พอไปถึงอะก็มีคนต่อแถวนิดๆหน่อยๆแล้วอะพอคุยกับเจ้าหน้าที่เขาก็เหมือนแบบ ติดต่อให้อยู่พักนึงนะ
อืม
แล้วเขาก็เลยเอา flight ใหม่บอกว่าเออเนี่ย flight ใหม่ของ you นะ เออก็คือเหมือนเดิมอะก็คือไปลงที่ฮาเนดะตอนประมาณ คือ8 โมงไปถึงฮาเนดะประมาณแบบ3
8 โมง
โมงครึ่งเสร็จแล้วอะเขาก็จะให้บิน ANA ตอน5 โมงจะไปถึงที่ซัปโปโรตอนประมาณ6 โมงครึ่งอยู่โอเคไหมเราก็โอเค เราโอเคอยู่แล้วยังไงก็ได้ให้เราได้ไปถึงซัปโปโรเพราะเราจองที่พักที่ซัปโปโรไว้หมดแล้วใช่ป่ะ เราก็โอเคเขาบอกว่าระหว่างนี้ให้ you อะ ไปพักที่เลาส์ได้ สุดท้ายแล้ว พวกเราก็ต้องมาอยู่มานอนที่
ทางที
สนามบินชางฮี
แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเนาะ
คือ เอาจริง เขาก็ถือว่ารับผิดชอบได้ดีนะ เพราะว่าเขาก็หา flight ให้เราอะไปลงที่ ที่ไหนนะฮาเนดะที่โตเกียว
ฮาเนดะ
เสร็จแล้วอ่ะเขาก็หา flight ในประเทศอ่ะ
ต่อ
ต่อให้เราจากโตเกียวอ่ะ
ไปซัปโปโร
ไปที่ซัปโปโรแต่เวลามันแบบ
ไม่ค่อยได้เนาะเย็นอะถึงเย็น
คือเหมือนใช้เวลาพรุ่งนี้ทั้งวันน่ะเป็นการเดินทางทั้งที่จริง ๆ แล้วพรุ่งนี้เราต้องถึงแล้วแบบแต่เช้า แล้วก็ ซัปโปโรอ่ะเราควรจะถึงไม่เกินบ่าย 2แต่กลายเป็นว่าเราน่าจะถึงสักประมาณทุ่มหนึ่งเลยอ่ะ แต่ก็ยังดี
ดีกว่า
ดีกว่าเขาไม่รับผิดชอบอะไรเลย ดีกว่าเราคือยังไงก็ได้ให้พรุ่งนี้เราไปถึงอ่ะแผนเราก็จะไม่เสียไปอ่ะ ตอนนี้ก็คือ เขาบอกโรงแรมอ่ะมันไกลเขาเลยไม่ได้จัดโรงแรมให้ เพราะว่า
มันต้องมีรถออกไป
ตอนนี้มันเท่าไหร่แล้วอ่ะตี 2ตี 3แล้วเนาะ แล้วเดี๋ยว 7 โมงอ่ะ
7 โมงก็ต้อง
7 โมงก็ต้องขึ้นเครื่อง
ขึ้นเครื่องแล้ว
เขาก็เลยเหมือน ให้เราอ่ะมาใช้บริการเลาส์แทน ก็พักสักประมาณ 2-3 ชั่วโมงนั้นเดี๋ยวเราก็ต้องมา boarding ละ ไม่เคยเดินทางอะไรเลยมันทรหดขนาดนี้เลย
นี่ไปทุกสนามบินแล้วเนี่ย ของญี่ปุ่นนี่ไปหมดละ
ไปฟูกุ
วัน ภายใน1 วัน
ไป
ฮาเนดะ
ฮาเนดะไป
เดี๋ยวจะไปชิโตเซะอีก
ชิโตเซอีกไปเดี๋ยวตอนนี้เราไปหาเราก่อนกลายเป็นว่าเราได้เดินชางฮีไปอีก เอาจ้า โคตรทรหดเลย อันนี้เป็นเลาส์นะทุกคนเขามาข้างในเขามีห้องอาบน้ำให้ แต่ว่า ห้องน้ำเขาบอกว่าอยู่ด้านนอก เดี๋ยวเราจะเลือกมุมสักมุมหนึ่ง นั่ง นี่มีอาหาร ให้ทาน อะไรเอ่ย เหมือนก๋วยเตี๋ยวอะไรอย่างเงี้ย มีน้ำด้วย หิวน้ำมากเลย สึกเหนื่อยล้าหิวน้ำ ก็มีพวกสลัด ก็มีข้าวถ้าหิวนะ ไป วันนี้เหนื่อยละ เดี๋ยวเราหาน้ำ กินแล้วเราพักอีกสักหน่อย แล้วมาดูกันว่าพรุ่งนี้เราสองคนจะ <laughs> เดินทางไปถึงตอนกี่โมง ไปยังไงอะไร
ตอนนั้นมันก็เหลือเวลาอีก
4-5 ชั่วโมงนะ
สาม ไม่ถึงห้า3-4 ชั่วโมงเองอะ ก็ให้ไปรอที่เราเขาก็จะให้เหมือนแบบบัตรเราของเขามา ให้ไปนั่งรอก่อนแล้วก็เดี๋ยวมา boarding ตอน7 โมงเช้า คือเราสำหรับเรานะเราก็ว่าแบบ เออมันก็ดีแต่ตอนนั้นน่ะมันตื่นเต้นมากแล้วเรา ยังไม่รู้ว่าเขาจะจัดการยังไงไง ว่าเราจะได้ไปหรือเปล่าเขาจะรับผิดชอบถึงแค่ไหนใช่ไหมเพราะ flight ที่เราจองไปซัปโปโรอ่ะเราไม่ได้จองสายการบินเขา
อืม ค่ะ
เออเราซื้อของ Peach Air เราก็กลัวว่า เฮ้ยเราต้องทำยังไงต้องเบิกประกันเคลมประกันจริงๆเคลมประกันก็เคลมไม่ได้อ่ะ
มันไม่ถึง
เออมันไม่ถึง 6ชั่วโมงแล้วอีกอย่าง
มันไม่ได้ล่าช้าไง
เราทำซอมโปะใช่ไหมเขาไม่ได้ครอบคลุมสายการบินภายในประเทศอ่ะเขาจะแบบเหมือน คุ้มครองเฉพาะสายการบินที่เราจองระหว่างไทยไปญี่ปุ่นญี่ปุ่นกับไทยแต่ไอสายการบินข้างในน่ะเขาไม่ได้จอง
ระหว่างประเทศ
ก็ยังดี ในความ
ในความวุ่นวายก็ยังมีความโชคดีว่าเรา เหมือนกับเรานั่ง full service เนาะแล้วเรานั่ง Singapore Airlines ด้วยอ่ะเขาก็จัดการค่อนข้างดี
ดี
ตอนเนี้ยเราก็เลย เช้าแล้วคือเมื่อคืนแทบไม่ได้นอนเลยเราก็แบบเหมือนไม่ได้มีที่นอนนะนอนไม่สบายเราก็หลับหลับตื่นตื่นแล้วก็ตื่นมากินข้าวเช้าแล้วตอนนี้เราก็
นั่งรอ
มานั่งรอที่ gate แล้วตอนนี้ก็ประมาณนี่แหละ7 โมงละเดี๋ยวเขาจะเปิดให้ boarding แล้วเดี๋ยวมาดู flight ของเราคือเราก็ยังลุ้นอยู่นะ จากนี่ไป
ไปฮาเนดะเนาะ
โตเกียวไปฮาเนดะเนี่ยขออย่าให้มีเหตุการณ์อย่างเมื่อคืนนะ แล้วก็จากฮาเนดะเนี่ยขอให้เราทันที่จะเปลี่ยนเครื่อง เพื่อที่จะไปซัปโปโรต่อเราไม่เคยลงฮาเนดะคือมันจะต่อทันไหมเรามีเวลาประมาณชั่วโมงครึ่งเองมั้งที่จะต่อเครื่อง
เราไม่เคยลงฮาเนดะ
เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราทันหรือเปล่า ติดตามพวกเรากันต่อนะคะ
และแล้ว flight ไปโตเกียวของพวกเราก็เป็นไปด้วยความราบรื่นนะคะ ระหว่างนั่งบนเครื่องบินพวกเรามองเห็นฟูจิซังด้วยค่ะ ตอนนี้พวกเราก็ถึงสนามบินฮาเนดะแล้วนะคะ
เราลงมาจากเครื่องบิน ที่จอดที่ฮาเนดะแล้ว แล้วเดี๋ยวเรากำลังจะต่อเครื่องไปซัปโปโร เขาบอกว่าให้เราไปเอากระเป๋า แล้วก็ให้ไปเจอที่ คือเมื่อกี้เหมือนมีเจ้าหน้าที่อ่ะเขามารอเราเลยพอลงจากเครื่องปุ๊บเขาก็จะมีป้ายชื่อเราว่า เราอะต่อเครื่องนะ แล้วเขาก็บอกให้เราไปรับกระเป๋า แล้วเดินเลี้ยวขวา แล้วก็ไปจุดไหนจุดไหนอย่างเงี้ยเขาก็บอกไว้ ซึ่งเราก็ ไม่แน่ใจเราไม่เคยมาสนามบินนี้มาก่อน ที่เราลงเครื่องอ่ะเดินไปไกลมาก ถ้าใครจะมาต่อเครื่องในประเทศอ่ะ ต้องเผื่อเวลาไว้นิดนึงนะ
หลังจากที่พวกเราผ่านตม.เข้ามาแล้วนะคะ เราก็มารับกระเป๋าเพื่อที่จะโหลดอีกครั้งหนึ่งค่ะ เราลงเครื่องที่ Terminal 3นะคะ เราก็ต้องไปต่อเครื่องในประเทศที่ Terminal 2ค่ะ ป้ายรถบัสที่จะไป Terminal 2ก็คือหมายเลข0นะคะ พอถึง Terminal 2แล้วนะคะ พวกเราก็รีบเข้า gate เลยค่ะ เพราะว่าใกล้เวลาที่เครื่องจะออกแล้วค่ะ
เรากำลังจะไปซัปโปโรแล้วทุกคน หลังจากเดินทางตั้งแต่2 ทุ่มเมื่อวาน โอ้ยตอนนี้เป็นเวลา4:15ของญี่ปุ่น ใกล้ความจริงเข้าไปทุกทีแล้ว
หลังจากที่พวกเรานั่งเครื่องบินมาประมาณ1ชั่วโมง40นาทีนะคะ พวกเราก็ได้มาถึงที่สนามบินนิวชิโตเซะแล้วค่ะ เดี๋ยวขอแวะแลกพาสรถไฟก่อนนะคะ
แลกพาสตรงนี้นะคะ เปิด8โมงครึ่งปิดทุ่มหนึ่งค่ะ แต่เรามาไม่ทันเขาปิดไปแล้ว
ทริปนี้พวกเราจะใช้ Ic card นะคะ เดี๋ยวเรามาลองซื้อกันเลยค่ะ
เรากำลังจะซื้อ IC card ที่ซัปโปโร ตัวนี้ คิตะกะ ก็ดูรีวิวมาว่าให้กดอย่างนี้ ให้กดเลือกภาษาอังกฤษก่อน แล้วก็เป็น IC card เนาะ แล้วก็เราซื้อ 2,000 เยน อันนี้แลกคืนได้ที่นี่ มีค่ามัดจำ500 จ่ายเงินตรงไหนอ่ะ นี่เหรอ
ใช่ วางไปเลย
แต่มันก็ใช้ได้เหมือนพวกซุยกะเนาะ เราก็เก็บไว้ใช้เลย
พวกเรานั่งรถไฟมาลงที่ซัปโปโร station นะคะ พอถึงก็ออกทางออกฝั่ง North Exit เดินไม่ไกลมากค่ะ ก็จะถึงโรงแรมของพวกเรา พวกเราพักที่โตโยโกะอินนะคะ วันนี้เหนื่อยมากเลยค่ะกับการเดินทาง 24 ชั่วโมงจากกรุงเทพถึงซัปโปโร วันนี้ก็ขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ